ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะเอาพบพอกับพ่อแต้มอีก ครับเป็นคลิปที่สองมือนี้นะครับเนาะ กับก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็ต่างคนต่างอยากได้ นะครับเนาะเพราะว่าได้หลายสูตรก็ จักจอดสูตรใดครับวันหมอ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับกันบ่มากหลายสูตรก็เอาสูตรนี้ก็ได้นี่ครับนี่ เออ ครับผู้ใดได้ติดตามพ่อแต้มก็สิเห็นเนาะครับ สูตรนี้เนาะครับเนาะแต่ว่าพ่อแต้มได้ให้สูตรไปแล้ว ที่มันได้เก้ากับศูนย์เนี่ยที่มันออกศูนย์เก้านี่เห็นบ่ครับ เออพ่อแต้มให้สูตรไปแล้วสูตรนี้เอาสูตรเดียวนี่ก็ได้ครับ เอฟ ซี คำว่ามันหลาย นะครับเนาะเห็นมันก็เข้านะครับ เอฟ ซี เออมันได้ห้ากับหกนี่ นะครับ มันก็เข้าถือว่าเข้าหกกันบ่ครับเลขล่างเนาะ แต่พ่อแต้มยังบ่ได้คำนวณ เอฟ ซี ได้สูตรไปแล้วก็คำนวณเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเอาสูตรเดียวนี่ก็ได้ แต่ว่าสูตรเดียว มันก็ บ่มีจักจะเอาใส่ตัวใดแล้ว เอฟ ซี คันเฮามีหลายสูตรแด่ก็ ก็พอจะได้รู้ว่าตัวใดมันซ้นกันบ่ซ้นกันบ่ครับ เอฟ ซี ตัวใดมันบ่ซ้นเฮาก็จับคู่ นะความหมายของพ่อแต้มมันเป็นจังซี่เนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี ว่ามันหลายสูตรเฮาก็เอาสูตรเดียวก็ได้ นะครับ เดี๋ยวแต่ไผสิมักจังไดเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ลงให้ตามที่ เอฟ ซี ขอมานะครับ สูตรนี้ก็ถือว่าเข้าอีกตอนเนื่องนี่ครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ พ่อแต้มยังบ่ได้คำนวณไว้ กับวันนี้พ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งสูตรนี้เนาะครับ เอฟ ซี ที่คอม เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับพ่อแต้มก็สิพาเฮ็ดเบิ่ง ครับที่ว่าได้สี่กับหกเนี่ย นะครับ เดี๋ยวซุ่ม เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายอยู่เนาะครับเนาะ จังซี่ก็ ก็เดินมายาวอยู่เด้ครับเลขล่างเนี่ยมันก็พลาดงวดเดียวที่พ่อแต้มเอาให้เบิ่งเนาะครับเนาะมันก็กลับมาเข้าล่างคือเก่า สิล่ะคันเรียกหลายสูตรครับ เอฟ ซี อืมเห็นบ่ คันเฮาเอาเบิ่งใส่กันจังซี่เห็นบ่นี่ครับสี่กับหกอันนั้นห้ากับหกก็ถือว่ามันส้นหกแม่นบ่ครับ เอฟ ซี อืม วันนี้สูตรที่พ่อแต้มเอาให้เบิ่งเมื่อกี้นี่เห็นบ่ สูตรที่มันเดินยาวๆนี่ก็เห็นบ่อันนี้ก็ได้ห้ากับหกคันเอาเบิ่งใส่กับสูตรนี้มันก็ส้นห้ากับหก คันเอาสูตรนี้มาใส่ มันก็เหลือแต่หกตัวเดียวแม่นบ่ครับ เอฟ ซี นี่แหละผลผล ของสูตรหลายนะครับ เอฟ ซี เตรียมจะสู่ฟัง นะครับ เออคันหลายสูตรมันกับเฮาก็เบิ่งใส่กันจังซี่ล่ะ นะครับเนาะเออคันผู้มักน้อยสูตรก็เอาน้อยสูตรไปบ่ก็บ่เป็นหยัง ครับ เจ้ามันพาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาพอเตรียมกันที่ผ้าเฮ็ดยอดมึงจะเอาต้องงวดนี้เนาะ เอฟ ซี เนาะ งวดสี่หกนี่ ครับ หกห้าแปด ครับ เอฟ ซี เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเนาะ เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ท้ายครั้งที่สองครับ เอฟ ซี ล่างนะครับเนาะ ล่าสุด เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเนาะสองสี่เจ็ด เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ห้าสี่ศูนย์ เลขท้ายครั้งที่สอง สองสามหก ครับ สี่ หลักหมื่น หลักหมื่น หลักหน่วยบน หลักหน่วยล่าง เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง เลขท้าย ครั้งที่หนึ่ง ท้ายครั้งที่สอง มีบวกสองคงที่นำครับ เอฟ ซี ครับเอานับไปพร้อมกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ นี่สามห้าสิบห้าเนาะพอเตรียมนับทหารนะครับเด้อห้าบวก สองบวก เก้าบวก เจ็ดบวก อันนี้ก็เป็นสองนะครับ เอฟ ซี เนาะสองบวก นี่ก็สองบวก ห้าบวก บวกสองคงที่ครับ เอฟ ซี สองบวก นี่ครับ มันจะได้สามสิบสี่ ครับ เอฟ ซี เนาะ เอาก็ใส่สี่ สี่บวกสองเป็นหกครับ เอฟ ซี นี่ครับ เนี่ยมันจะมีบวกสองอยู่นี่เนาะครับ เอฟ ซี เข้าใจเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็สามห้าสิบห้าเตรียมนับทหารเนาะครับเนาะห้า บวก สองบวก หกบวก สี่บวก อันนี้ศูนย์ก็บวกนะครับ เอฟ ซี เนาะก็มาบวกสามบวกสามบวก หกบวก บวกสองคงที่ครับ เอฟ ซี สองบวก ครับ เห็นบ่ครับมันจะได้แปด ยี่สิบแปดนะครับ เอฟ ซี เนาะ เอาก็ใส่แปด แปดบวกสองนี่ครับ เอฟ ซี แปดบวกสองเป็นศูนย์ นะครับ นั่นเห็นบ่ เอฟ ซี เขาเอาไปเบิ่งใส่ มันก็เข้าหกเนาะ เอฟ ซี เนาะ สูตรที่พ่อเตรียมให้ไปสูตรก้อนนะมันได้อีหยังเก้าศูนย์หนึ่งบ่ครับ เอฟ ซี เนี่ยสูตรที่ผมลงให้คลิปก้อนนะเนาะครับ เอฟ ซี นี่เห็นบ่ ครับเขาก็ลองมึงไปเบิ่งใส่กันมันมันส้นกันบ่ ครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ เอา เดี๋ยวพ่อเตรียมก็สีลงให้อีกอยู่ดอกเอาไปเบิ่งใส่กันอีกก็ได้ผู้ที่มักเนาะครับเนาะ ครับ จักซี่ก็เข้างวดที่ผ่านมา เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ เอฟ ซี เขาจับคู่ก็ถือว่าเขาแม่นบ่ครับห้าหกเจ็ด สูตรนี้ก็ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาทั้งสองสูตรเนาะครับเนาะห้าหก ห้าหกเจ็ดกับหกเจ็ดแปดนี่เนาะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิทยอยลงให้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ผู้ที่คอมเมนต์มาอยากได้เนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับ คนที่มักคิดมักคำนวณคือกันกับพ่อแต้ม นะครับผิดพลาดก็บ่ว่ากันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะสูตรหวยมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติ เออคือพ่อแต้มเคยเว้าเนาะครับเนาะ เฮามีสูตรเป็นของเจ้าของเฮ็ดเบิ่งคำนวณเบิ่ง ก็ดีก็เดาแม่นบ่ครับ เอฟ ซี นะครับ จากนั้นแล้วก็เฮาก็ต้องใช้วิจารณญาณเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับเป็นสถิติคำนวณย้อนหลัง เดือนหน้าก็บ่รู้ว่ามันสิเดินหน้าได้บ่แม่นบ่ครับ เอฟ ซี แต่พ่อแต้มเชื่ออยู่ดอก เอฟ ซี ผู้ใดได้ติดตามได้ เบิ่งนำพ่อแต้มมาก็เห็นอยู่ดอกเลขแต่ละสูตรนี่พ่อแต้มบ่เคยว่า เอามาให้เบิ่งเบิดเนาะครับเนาะ สูตรได้เข้าก็คือเข้าสูตรได้หลุดก็คือหลุดไป นะครับ นี่ล่ะพอ มันบ่พ่อแต้มบ่แพงดอก เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับ ครับคือจังซี่ก็ คำนวณนะครับเด้อ เอฟ ซี ได้สูตรไปแล้วเลขสองตัวมาตัวเนี่ย มันหายากอยู่ดอกครับ เอฟ ซี เออเลขสองตัวมาตัวนี่ก็ก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับ เอฟ ซี เนาะอันนี้พ่อแต้มบ่ได้ นั่นนี่ครับอันนี้พ่อแต้มบอกความจริงแม่นบ่ครับ หลายท่านหลายอาจารย์พ่อแต้มนี่เคยเบิ่งมาเบิดสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวก็มี ครับ เจ็ดตัวแปดตัวก็มีเจ็ดตัวแปดตัวคันบ่เข้าบ่ถูกก็จักสิว่าจังได๋แม่นบ่ครับ เอฟ ซี อืมอันนี้คือนิสัยพ่อแต้มเนี่ยพ่อแต้มเคยบอกให้ เอฟ ซี ฟังมาแต่ใดพ่อแต้มบ่มักเลขหลายตัวถูกก็ถูกผิดก็ผิด พ่อแต้มเป็นคนจังซี่นะครับ นี่ล่ะ ที่เข้าใจอยู่ดอก ติดตามพ่อแต้มมาตลอดเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มสิไปคำนวณ ไว้นำซุมนี้บ่ได้คำนวณจากสูตรดอก ครับเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเฮ็ดเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี คนที่มักที่ชอบมักคิดมักคำนวณ ที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาขอ สูตร หนึ่งศูนย์หนึ่งสองพ่อแต้มก็ให้ไปแล้วนะครับเนาะสูตรสี่กับหกนี่ก็นี่นะครับ เอฟ ซี เบิ่งไว้นะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขท้ายครั้งที่สองนี่ครับ เฮ็ดคือพ่อแต้มนี่ล่ะมาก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 ไว้เลย เฉพาะพ่อแต้มนี่มากไว้แต่แถวแรกทุกสูตรเพราะว่าพ่อแต้มก็เฮ็ดมาโดน ก็เลย เห็นบ่ จังซี่ล่ะเห็นบ่ จังซี่ก็เข้าศูนย์ เลขล่างครับเห็นบ่เลขล่างอืม เทิงพ่อแต้มเขียนไว้ ก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ครับ อันนี้พ่อแต้มก็มาให้เบิ่งเบิ่นละเห็นบ่อันที่ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งกับศูนย์นี่เห็นบ่นี่สองสูตรมันซ้นกันนะครับ เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี เตรียมขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เอ่อคอมเมนต์มาขอบคุณพ่อแต้มให้กำลังใจพ่อแต้มพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้นะครับเด้อ เอฟ ซี ขอ เอฟ ซี ทุกคนที่เขาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับ